สวัสดียามเย็นนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ เจ้า PCX สีแดงนะครับผม จากคลิป ก่อนหน้านี้นะครับผมที่เรา พาไปรีวิวนะครับว่ามันมีอะไร แตกต่างไปบ้างนะครับผมของปี สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้ก็ คุณเอ็มนะครับ มาจัดอะไหล่แต่งนะ ก็เป็น โช้ค YSS นะครับผม ตัวนี้เป็นแท้เบิกศูนย์นะครับ
ใช้เบิกศูนย์ครับ ใช้ตัว วาย เอส ว่ายังใหม่ล่าสุดอยู่นะครับที่ใช้กัน เป็นโช้คแก๊สนะครับผม
อ๋อ
อ่า ก็เดี๋ยวนี้ก็ใหม่แกะกล่องเลย
อันนี้ได้ได้มาเท่าไหร่ครับ
อ่า ได้มา ได้มา สี่พันสามร้อย ครับ ถ้าจากร้านน่าจะ
อ๋อ
สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาท
สี่พันสาม
ครับอืม สี่พันสามร้อย
ก็ราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะ
เอาเรื่องเหมือนกัน ค่อนข้างที่จะ จะหนักหน่อย
ตัวนี้ตรงรุ่นเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับ อันนี้ตรงรุ่นสำหรับใช้กับ PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ อันนี้จะความยาวอยู่ที่ประมาณ สามร้อย พอดีครับ
สามร้อย มิลลิเมตร
ครับ สามร้อย
จะทำร้อยเต็ม
นี่ครับ
สามร้อยมิลถูกแล้ว
ก็ สติ๊กเกอร์ วาย เอส นะครับ แล้วก็มีตัว อ่า มีตัวปรับเกลียว แล้วก็มีตัวล็อก
อ๋อ อุปกรณ์ติดตั้งแถมมาให้เลย
ครับมีอุปกรณ์ติดตั้ง อันนี้ก็จะเป็นโช้ค โอ้โห ออกมา ก็ข้างในก็จะห่ออย่างดีครับ กันกระแทก อ่า นี่ประมาณนี้ เขาเรียกว่ารุ่น
อืม
อ่า G Series นะครับผม อันนี้ก็เป็น วาย เอส แท้ก็สังเกตตรง มาร์กตรงนี้ครับ วาย เอส ก็จะดูตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็สามารถปรับเกลียวได้ครับ ปรับความแข็งของสปริงได้ แต่อันนี้เซตมาจาก อ่า ศูนย์เรียบร้อยครับ เซตมาให้นั่งสำหรับ คนหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อนั่งแบบนุ่มสบาย
เอาแล้วถ้าเรา เราสามารถเซตเองได้ใช่ไหม
อ่า จริงๆสามารถเซตเองได้ครับ ปรับเกลียวตรงนี้ได้ครับ แต่จริงๆทางศูนย์เขาแนะนำให้เราปรับเฉพาะตรงนี้นะ ไอ้ตรงกระบอกแก๊สตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันลีกน้ำยามันจะรั่ว แก๊สมันจะรั่วออกมาอันตราย
อ๋อไม่ได้ว่าทะลึ่งไปแกะเติมแกะอะไรไหมครับ
ครับใช่ใช่ใช่ห้ามทำเด็ดขาด ตัวนี้ห้ามไปปรับเด็ดขาด
อ๋อ
จะปรับได้แค่ตรงนี้ครับ
โอเคครับผม
ครับ
ตัวนี้ยาวยาวกว่าโช้คเดิมใช่ไหมครับ
อ่า สั้นกว่าครับชก
สั้นกว่า
ชกเดิมอยู่ที่ อ่า สามร้อยห้าสิบครับ ตัวนี้จะอยู่ที่สามร้อย ครับผม
นี่อยู่ที่สามร้อยสั้นกว่า
เดี๋ยว
อ๋อผมก็งง
ครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่า มันจะต้องแกะต้องรื้ออะไรตรงไหนบ้างนะครับผมใส่โช้คเนี่ย ผมดูแล้วน่าจะรื้อยาวอยู่นะ เราทดลองใส่กันเองนะครับผม วันนี้
เห็นไหมวะ
อืม
ตอนนี้ก็จะขันนะครับ น็อตเบอร์สิบก็จะมีตรงขันตรง U-box นะครับ ก็จะมีอยู่ หลักๆก็จะเห็นอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับผม ก็จะมีตรงขั้วแบตด้านในด้วยที่เราต้องขันออกนะครับผม อันนี้เราจะยกทั้ง U-box ออกเลย อ่า ก็ขันกันก่อนครับ เพื่อจะแกะชุดนี้ออก ต้องกดหัวสกรูให้แน่นๆหน่อยนะครับจะได้ไม่หวานไม่ลื่น เพราะว่าแกะรถใหม่ๆนี้ <laughs> จะแน่นมาก ต้องระมัดระวัง
อันนี้มันก็จะมีหมุดนะครับ นี่ มีหมุดอยู่ ซ้ายขวานะ
นี่ครับ
แล้วเราจะเอาหมุดออก
ก็ดันเข้าไปครับ
อ๋อไขควงดันเลย
ครับ เนี่ยจะมานี้ครับเขาเรียกตัวหมุดตัวตัวล็อกคอนโซลไว้
อืม
แล้วข้างนี้ก็ดันเข้าไปครับ ดันเข้าไปแล้วก็งัดออกครับดันให้ตรงรูจะมีรูเล็กๆตรงนี้ครับตรงกลาง นี่ครับดันแล้วปึ๊บก็ดึงออกประมาณนี้ครับเพื่อจะให้ U-box ถอดกับตัวเฟรมตัวนี้ได้ครับ
อืม
แล้วก็ อย่าลืมน็อตด้านในส่วนนี้ด้วยครับ
นะครับ
เบอร์สิบอ่า
อ๋อ ตรงขั้วแบตนี่
อ่าใครบางคนจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับจะอยู่หลบๆตรงนี้สองตัวก่อนที่จะถอดเปาะออกได้ ก็หลังจากที่เรา ถอดน็อต นะครับที่ยึด U-box ตรงนี้ออกได้แล้วก็ น็อตตรงนี้ที่เราจะถอดนะครับตรงจับหลังสองตัวถอดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะมา เอาตัวจับหลังตัวนี้ออกนะครับก็คือ ใช้ไขควงแบนลักษณะนี้ครับจิ้มเข้าไปตรงนี้ นี่ครับจิ้มเข้าไปตรงนี้เลย ก็ระวังนะครับเอามือกันไว้เดี๋ยวพลาด ปึ๊บอ่านี่ครับประมาณนี้อ่า
อืม
ก็ยกประมาณนี้ครับอีกข้างก็เหมือนกัน ยกได้แล้วก็ประมาณนี้ครับ กันไว้ก็ใช้แรงหน่อยนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่า ก็ยกครับยกก็ถอดเอาได้เลย
ขอโทษ
ประมาณนี้ครับ ก็จะแน่นหน่อยเพราะว่ามีเขี้ยวครับหลายจุด นี่ครับ
อืม จุดล็อกมันเยอะเนาะ
อ่า ครับเพราะว่าก็จะมีตรงนี้ครับที่ยึดอยู่เมื่อกี้ ค่อนข้างที่จะแน่นยึดกับตรงนี้ครับ เพราะว่าเราค่อยๆงัดขึ้นแล้วก็ยกขึ้นในลักษณะนี้ครับผม คือไขควงอันนี้รอยไขควงไหมครับนี่ที่ยิงก็จะโดนสีนิดหน่อย เนี่ยสีก็ถลอกก็ระวังหน่อยนะครับแต่อันนี้รถผมเองไม่เป็นไรถ้ารถลูกค้ามันก็จะระวังกันนี้ ก็งัดขึ้นก็จะเหลือประมาณนี้ นี่ครับก็เก็บไว้ แล้วก็ส่วนที่เหลือจะเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สี่ตัวถอดสี่ตัวนี้เสร็จก็อย่าลืมถอดตัวน็อตยึดเฟรมตรงนี้ด้วยนะครับใช้ไขควงหัวแฉกขันสองตัวโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับก่อนที่เราจะถอด U-box ออกก็ จะมีน็อตด้านท้ายประมาณสี่ตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ต้องใช้ไขควงขันอีกสองตัวจุดนี้กับจุดนี้นะครับผมก็ทำการขันเลย ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับผม ใช้ความระมัดระวังหน่อยเดี๋ยวหัวสกรูหวาน
อ๋อแล้วเวลาขันเข้านี่ต้องทอเข้าหรือเปล่าหรือขันแรงมือเลย
ขันพอพอตึงมือครับอย่าขันแน่น
อ๋อ
นี่ครับขัน ก็หลังจากเราขันน็อตยึดหลักๆนะครับ ตรงกันตกตรงเนี้ยที่เป็นตัวจับท้ายเนี่ยหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ขันไขควงอีกสองจุดปุ๊บแล้วก็สามารถจับตรงนี้เลยครับอ่ายกขึ้นเลยอ่าจะได้ในลักษณะนี้ อ่าประมาณนี้นะครับผมนี่ก็โอเคแล้ว เหลือขั้นตอนยกตัว U-box ออกนะครับผมอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังอีกหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกวิธีอีก
โอ้
ก่อนจะเอา U-box ออกอย่าลืมน็อตอีกสองตัวนะครับจะอยู่ตรงจุดนี้อ่าจะอยู่ตรงข้างรถครับตรงเฟรมรถ จุดนี้ครับ
อ๋อมันซ่อนอีก
อ่าจุดนี้ แล้วก็อีกฝั่งนี้นะครับผมซ่อนอยู่เราต้องละเอียดเพราะว่าน็อตเยอะมากก็ใช้ไขควงแฉกครับขันเหมือนเดิม ปึ๊บอ่า นี่ครับขันออก ขั้นตอนต่อไป ก็จะเป็นการยกตัว U-box ออกนะครับจะสังเกตว่าจะแน่นมาก อ่าจะแน่นมากอันดับแรกเราต้อง ดึงเฟรมด้านข้างนะครับให้มันหลุดตรงเขี้ยวนี้สังเกตไหม เนี่ยเวลาจะยกออกครับ
อืม งะมันออกนะครับ
อ่า ใช่ตรงง้างออกครับภาษาอีสานก็เรียกว่างะประมาณนี้ครับปึ๊บอ่า ประมาณนี้ครับกึ๊บอ่าประมาณนี้นี่ อันนี้หมุดตรงนี้ก็ต้องเช็คว่าเราถอดออกเรียบร้อยแล้วอ่าประมาณนี้ นี่ครับปึ๊บก็ยกเลย
ขอโทษ
อย่างนี้ก็ยกเลยครับเห็นไหมนี่คือยก
เออ
ยกออกทั้งบล็อกเลยนะครับผมปึ๊บหนึ่งสอง อ่าอันนี้ติดตัวรัดแบตไม่เป็นไร ปึ๊บ อ่าโอเค อุปกรณ์ก็จะรกหน่อย อันนี้ยกออกลักษณะนี้เลยนะครับ
โอ้มาแค่นี้เหรอ
ใช่ ต้องยกแบบนี้ครับค่อนข้างที่จะพลุงพลังหน่อยครับเพราะว่าชิ้นใหญ่ โอเค หลังจาก ที่เราถอดตัว U-box ออกเรียบร้อยแล้วครับก็จะสังเกตได้ว่า น็อตยึดแกนโชคบนจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเบอร์สิบสี่นะอ่าประมาณเบอร์สิบสี่ครับสองตัวเป็นน็อตตัวเมีย เราก็ต้องใช้อ่า ชุดตัวบล็อกขันออก อ่านี่นะครับค่อยๆขันนะ เดี๋ยวเกลียวหวานเดี๋ยวเสีย ปึ๊บอ่าเห็นไหมเขาขันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เราก็ไม่ต้องแน่นเพราะว่าเดี๋ยวถ้าขันแน่นมันจะบีบลูกยางตรงหัวโช้คครับที่เป็นตรง ที่ทำหน้าที่รับแรงกระแทกอะครับเดี๋ยวมันจะเสียมันจะสึกง่าย อย่าไปขันแน่นนะเวลาขันเข้าขันพอตึงมือพอมันไม่เด้งหลุดครับ อ่าประมาณนี้มีแหวนแล้วก็น็อต ทางนี้ก็ค่อยๆ เราจะสังเกตว่าขันมาจากศูนย์เขาจะขันไม่แน่นนะครับนี่ผมใช้แรงประมาณเกือบห้ากิโลครับปึ๊บเห็นไหมบิดแป๊บเดียวครับเพราะว่าถ้าขันแน่นมันจะบีบลูกยางตรงหัวโช้คครับมันจะทำให้โช้คสึกไว โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก่อนที่จะถอดโชคออกได้เราก็ต้องถอด ฝั่งขวานะครับก็คือต้องถอดท่อออกก่อน ก็คือถ้าไม่ถอดท่อเวลาเราขันน็อตตัวผู้ตรงแกนโชคด้านล่างเนี่ย ตรงนี้ครับ มันจะมาติดท่อมันจะขันออกไม่ได้ครับผม ก็ต้องใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะครับขันน็อตสามจุดก็จะมีจุดที่หนึ่งจุดที่สองแล้วก็ จุดที่สามนะครับผมขันท่อออกก่อน ก็ทำการขันท่อนะครับ ขันน็อตยึดออก ท่อยังร้อนๆอยู่นะเพิ่งวิ่งมา แกนค่อนข้างที่จะยาวครับน็อตเข้าลึกมาก จริงๆแล้วถ้าอยากจะขันให้ถนัดเราต้องอยู่ด้านท้ายรถนะครับ ผมจะแนะนำเพราะว่าเวลาขันออกเราต้องใช้แรงกดเยอะ นะครับผม เห็นไหมค่อนข้างที่จะแข็งมาก โอเคมาถึงขั้นตอนในการ จะถอดโชคฝั่งด้านซ้ายนะครับผมเราก็จะมาดูด้านกรองก่อน เพราะว่าด้านนี้ก็จะติดเหมือนกันครับน็อตตัวนี้น็อตตัวผู้ที่เรายึดกับแกนโชคไว้ จะขันออกยากครับจะติดกรองตรงนี้เราก็ต้อง ทำวิธีการคลายสกรูตรงนี้ก่อน คลายน็อตเพื่อจะดึงขยับกรอง ให้มันยกออกมาได้เพื่อที่จะถอดน็อตตัวผู้ออกมาได้นะครับก็วิธีก็ใช้ประแจ เบอร์แปดครับขัน อ่าขัน สองจุดนะครับ เอาเจ้าจุดนี้ออกก่อน นี่ครับประแจเบอร์แปด แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ก็อยู่ตรงนี้ อ่า ก็ขันออก ขันออกให้เสร็จนะครับค่อยๆขันใจเย็นๆอย่าใจร้อนครับแกะรถพวกนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลาหน่อย อ่าแกะน็อตออกมาได้แล้ว ก็จับตรงนี้ครับ อ่าจับเห็นไหมค่อยๆยกออกมาปุ๊บอ่าจะมีลักษณะนี้ และเราก็จะมองเห็นครับ มองเห็นน็อตยึดกองนะสองตัว มีหนึ่งตัว สองตัวครับเนี่ย คือเราต้องคลายน็อตตัวนี้ออก สองจุดนี้น่าจะเป็นเบอร์สิบนะอ่า เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวค่อยขัน จุดนี้จริงๆแล้วถ้ามีตัวทีก็ต้องใช้นะครับเบอร์สิบอ่าใช้ตัวทีเบอร์สิบนะครับค่อนข้างที่จะยาวหน่อยถึงจะขันได้อ่าน็อตจะอยู่ประมาณนี้ครับ ก็คลายเพื่อที่จะเราจะสามารถขยับกรองตัวนี้ออกมาได้ครับ กึ๊บขันเข้าไปปึ๊บ อ่า สองตัวนะครับผมขันออกเลย อีกตัวหนึ่งจะอยู่ด้านนี้ครับอ่าจะค่อนข้างที่จะใช้เทคนิคหน่อยเพราะว่า น็อตจะบังครับจะเอียงๆหน่อยก็ต้องขันขันแบบนี้ หัวบล็อกค่อนข้างจะใหญ่นะครับติดหน่อย ถ้าเป็นตัวทีจะขันง่ายอยู่ครับเพราะว่านี่ก็อุปกรณ์ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ โอเค ถอดน็อต จะสังเกตได้ว่าเมื่อเราขันน็อตสองตัวนี้ออกนะครับกองจะสามารถขยับได้เห็นไหม นี่ครับสามารถขยับแบบนี้ได้ ขยับเพื่อที่จะขันน็อตตัวผู้ของโชคตัวนี้ออกง่ายที่สุดครับ อันนี้น่าจะเบอร์ สิบสองอ่า ครับที่จะขันออกง่าย ด้านบนเราขันแล้วนะครับก็เหลือแค่ขันโชคด้านนี้ออก ก็มาถึงวิธีการขันนะครับผม ขันโชคก็ใช้ประแจบล็อกนะครับหรือตัวทีอะไรก็ได้ประแจธรรมดาก็ได้ครับ ขันเพื่อ จะถอดโชคออกนะครับผม ก็ตัวนี้เขาก็จะยึดหูไม่ค่อยแน่นนะครับเพราะเพราะว่ามันจะมีลูกยางสำหรับรับแรงกระแทกอยู่ถ้าเราขันแน่นตัวนี้มันจะบีบครับไม่ว่าจะเป็นโชคใหม่หรือโชคเก่า ถ้าเราเอามาบีบเข้าเกินไปมันจะทำให้โชคนะครับรับแรงน้ำหนักทำการสปริงทำการเซตตัวในเวลาเราขับขี่มันจะไม่เป็นอิสระนะครับผม เขาจะขันไม่ค่อยแน่นเขาจะขันพอดีตึงมือครับเนี่ยอย่างผมขันออกแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวครับ อันนี้ก็ต้องยกกองไว้หน่อยนะไม่งั้นก็ติดบล็อกจะติด ก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับหัวบล็อกก่อน โอเค เมื่อขันน็อตออกเสร็จครับก็เนี่ยดึงออกมาปุ๊บ ก็ตัวด้านบนครับก็ จับ ตัวนี้จะฝืนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าจะเบียดตรงนี้จะเบียดคอนโซลตรงนี้ค่อนข้างที่จะฝืนนิดหน่อย ค่อนข้างจะใช้แรงนิดหน่อยก็ดึงตัวนี้ออกมา อ่าปุ๊บ นี่ครับ ใช้แรงนิดหน่อย เพราะว่าจะเบียด แต่ตรงนี้มันอ่อนอยู่ สักครู่ อันนี้บางคนจะรู้ว่ามันถอดยากมาก ก็เราจะเบียดเบียดนิดหน่อย ยกยกให้มันพ้นหัวนะครับตรงข้างที่จะใช้แรงเยอะหน่อย โอเค เหนื่อยพอสมควร แล้วก็ถอดโชคฝั่งซ้ายเรียบร้อยครับผม โอเคอันนี้โชคเดิมจากศูนย์ ความยาวความยาวสามร้อยห้าสิบมิลครับ หลังจากนั้น ก็มา ถอด โชค ฝั่งขวานะครับผม ก็เบอร์สิบสองตัวเดิม ก็สังเกตนะครับเห็นไหมลักษณะ ตรงนี้จะใช้เป็นประแจแหวนหรือบล็อกก็ได้นะครับช่องค่อนข้างจะแคบถ้าใช้บล็อกอย่างเงี้ยก็จะดึงท่อออกหน่อย อันนี้ลงไม่ได้ใช่ไหมสังเกตเลยว่าลงไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นประแจธรรมดาแล้วกันนะครับโอเค
อ่ะ
อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าประแจรวมครับประแจแหวนด้านหนึ่งประแจปากตายด้านหนึ่งนะครับผมผมจะใช้ด้านประแจแหวนขันนะครับเพราะว่าจะทำให้ขันได้น้ำหนักดี ก็ใส่เข้าไป ค่อนข้างที่จะแน่นครับ โอ้โห ก็หลังจากที่เราถอดน็อตฝั่งขวาออกแล้วนะครับผม น็อตยึดด้านล่าง อ่าก็จะมาสังเกตฝั่งขวาครับ เนี่ย ฝั่งนี้ จะไม่ค่อยฝืนเท่าไหร่อ่าฝั่งนี้เวลาออกจะไม่ค่อยฝืนเท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณนี้ จึ๊บเพราะว่าเราขยับช่วงมันขยับมาด้านหน้าได้สังเกตไหม คือมันขยับมาด้านหน้าได้แต่ว่าฝั่งซ้ายมันจะขยับไม่ได้ครับมันจะติดกรองเนี่ยขยับมาฝั่งนี้ปึ๊บอ่าเห็นไหมออกแล้ว เนี่ยประมาณนี้นะครับ ถอดเรียบร้อยฝั่งขวา โชคสองตัวนี้หนึ่งคู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายเหมือนกันครับ อันนี้เป็นโชคธรรมดาได้มาจากศูนย์ ของ Honda เลย
อ่ะ
ก็เดี๋ยวเรา จะมาเปลี่ยนโชคนะครับตัวนี้ วาย เอส เอส ของ G Series นะครับผมตัวใหม่ ที่เราสั่งซื้อมา ก็สำหรับโชคตัวนี้นะครับหูบนเราใช้ยังเป็นน็อตเบอร์สิบสี่ธรรมดานะ ที่เป็นน็อตมากับศูนย์เราใช้ได้แต่ว่าหูล่างเราจะต้องใช้เป็นน็อตที่เขาให้มานะครับผมก็จะมีสองตัว แล้วก็มี แหวนสปริงหนึ่งตัวนะครับผม ก็เราจะมาทำการติดตั้งกันเลยนะครับผม
มันมันมีบอกว่าซ้ายขวา
อันนี้ให้โชว์เนี่ย
อืม ใส่กลับก็ได้ใช่ไหม
โอ้ย
แก๊สไว้ข้างล่างได้ไหม
ไม่ได้ดูไม่สวย ก็นี่คือวิธีการใส่โชคเดี๋ยวอ่านเดี๋ยวไปเบื่อถ่ายถ่ายยังนี่
ใช่แล้ว
อ่าเคยตัดอันนี้คือวิธีการใส่โชคนะครับอ่าก็ใส่ตรงนี้ก่อนใส่แกนบน ให้ให้ตรงตีนก่อน ประมาณนี้ คือ หลังจากนั้นเราจะมาใส่น็อตฝั่งขวาครับอันนี้น็อตเดิมนะ จริงๆเกลียวเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่า ไอ้ตัวนี้มันจะเกลียวสั้นกว่าน็อตที่แถมมามันจะเกลียวสั้นกว่า
อืม
มันจะขันกับไอ้ตัวเกลียวของ แกนโชคตรงนี้ครับของที่มาจากศูนย์มันจะเข้าได้พอดี ประมาณนี้ปึ๊บแต่เราอย่าลืมประแจแหวนหนึ่งตัวนะครับผม โอเค
อืมไปใจแหวน
อ่าไม่ใช่ครับแหวนสปริง
แหวนรองอ๋อ
แหวนสปริงขออภัย เหนื่อย กลับปุ๊บ ยกมาประมาณนี้นะครับผม ใส่เข้าไป ก็ยกล้อ เอาเข่าดันก็ได้ครับ ประมาณนี้นี่ใช้เข่าดันนะครับ ถ้าเราไม่ถนัด
มันจะไม่ง่วยมันจะไม่ไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่ มันจะยกขึ้นมา
ไม่รถมันจะไม่นั่นนะ
ค่อนข้างจะเตี้ยหน่อย ประมาณนี้
อ๋อ
ไม่จะเตี้ยหน่อย เพราะว่าโชคตัวนี้ ปึ๊บ ก็ดูครับว่า เข้าได้ยาวหรือเปล่า อ่า เห็นไหม ตัวนี้ขันเขาครับ ก็ประแจเบอร์สิบสองเหมือนกัน ค่อยๆขันนะ ตัวนี้ไม่ต้องขันแน่น ขันพอมันประคับประคองได้ อ่า โชคจะอยู่ในลักษณะนี้ เห็นไหม รถ จะท้ายต่ำลง อ่า เขาเรียกว่าเป็นการ เปลี่ยนโชคและก็จัดทรงครับ โอเค อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ก็ใช้ประแจ ค่อยๆขันเข้านะ ไม่ไม่ต้องขันตึงมาก เพราะมันมีแหวนสปริงอยู่ครับ มันจะรองรับแรงขันของเรา ขันมากก็อย่างที่ศูนย์เขาบอกเลยครับว่ามันจะทำให้โชค มันทำงานไม่ balance นะครับผม การทำงานของโชคจะทำไม่เต็มประสิทธิภาพ ก็ระวังนะตอนขัน เดี๋ยวประแจหรือตัว ไอ้ torque หรืออะไรที่เราขันเนี่ยมันจะไปเบียดแกนโชคแล้วมันจะทำให้เป็นรอยได้ ต้องระวังนิดนึง อ่า ประมาณนี้ อ่า ผมขันได้แล้วนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะขันน็อตด้านบนทีนี้น็อตเบอร์สิบสองเหมือนกัน ก็นี่ครับผม เอาแหวนเข้าไป ปึ๊บ อันนี้ก็ขันพอตึงมือนะครับ อย่าขันมาก
มาข้างข้างในนี้มีแหวนไหม
มีครับ มีแหวนข้างในจะมีแหวนรองหนึ่งตัวครับ
อ๋อ
รองไอ้ตัวบูทบูทยางครับ
แหวนแล้วโชคแหวนอีกทีนึง
ครับผม นี่ก็ขันเข้าไป ปึ๊บ เอามือขันก่อนก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งใช้ไขควง เดี๋ยวมันจะฟรีจะปีนเกลียว พอตึงมือครับ ผมก็ใช้ตัวนี้ขัน นี่ดูลักษณะการขันผมจะขันไม่แน่นมากนะครับ ผมปึ๊บ อ่ะหนึ่งรอบ สองรอบ อ่ะ เพราะมันไม่ขยับอยู่แล้วครับ สามรอบ โอเค พอครับ แค่นี้ นี่เห็นไหม แน่นมือพอ ต่อไป ก็จะมาเปลี่ยน อ่า มาใส่โชคในด้านฝั่ง ซ้ายนะครับผม อ่า สวยเลย เราก็ต้องลงประมาณนี้ครับ ต้องใส่ให้ถูกข้างนะ เพื่อจะโชว์โลโก้ วาย เอส อ่า อย่าไปใส่กลับกันอย่างนี้ บางคนอาจจะชอบใส่กลับนะครับ แต่ว่าถ้าจะใส่กลับมันต้องเป็นหัวอีกแบบหนึ่งก็คล้ายว่าสลับหัวมาอีกฝั่งหนึ่งถึงจะทำได้ จะมีบางรุ่นครับที่แบบใส่กลับๆกัน ต้องดูดีๆ โอเค นี้เราก็ต้องใส่ ด้านบนก่อน อือฮึสอดเข้ามาประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะไม่ค่อยฝืนเหมือนตัวเดิมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคอค่อนข้างที่จะยาวกว่า อืม คอค่อนข้างจะยาวกว่า อ่า เห็นไหมคอจะยาวกว่าจะใส่ง่ายหน่อย ก็มาดูด้านล่างครับ ก็ด้านล่างก็เหมือนเดิม ใส่แหวน สปริงเข้าไป นี่ครับผม ก็ดูรูก่อน อ่า งัดกองออกมายกยกมาหน่อย ประมาณนี้ปุ๊บ อ่า ผมจะงัดไว้ เอามือหมุนเข้าก่อน ดันเข้าไป ตัวนี้จะขันง่ายหน่อย เพราะว่าเกลียวตรงปลายมันสั้นครับ มันไม่ค่อยยาวเหมือนน็อตเดิม ปุ๊บ อ่า ได้แล้ว เดี๋ยวใช้ประแจขันเข้า ก็หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนโชคเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เปลี่ยนตัว ไวท์รุ่น G Series นะครับผม ความยาวอยู่ที่ สามร้อยสิบ นะครับ อ่า สามร้อยสิบ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ รถก็จะทรงเตี้ยลงมานิดนึงนะครับผม ประมาณนี้ อันนี้ก็ผู้หญิง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ความสูงประมาณนี้สามารถขับได้สบายเลย เท้าก็จะถึงพื้นนะครับผม
มารี
ก็ประมาณนี้ทรง
รีวิวกันดิบๆเลย
ครับผม อ่า นี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เบาะผมก็ปาดทรงกลางนะ ปาดลงมาพอดีให้มันได้ช่วง curve ช่วงนี้ครับ จะได้นั่งกระชับหน่อย นั่งพอดี เดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดู อ่า ก็จากที่ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก็ลดถ้ายืนกับพื้น รถจะประมาณเท่ากับเป้ากางเกงพอดีครับ ก็เกือบถึงเอวนะ ประมาณนี้ ช่วงจังหวะคล่อมก็จะง่ายครับ รถเตี้ยก็คล่อมง่ายๆเลยปุ๊บนะครับ เห็นไหม พอจัดทรงแล้วมองลักษณะที่ผมสูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หรือว่าประมาณผู้หญิง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ เท้าจะถึงพื้นพอดี มันจะประคับประคองรถง่ายครับ เห็นว่าเราขับอย่างเงี้ยเห็นไหม เราจะทรงตัวได้ง่ายขึ้น แต่ตอนเดิมที่ออกมาแรกๆครับ ที่เป็นโชคจากศูนย์ที่เรายังไม่ได้ปาดเบาะจัดทรงหรือเปลี่ยนโชคก็จะประมาณนี้ครับ ก็เขย่งประมาณนี้เลยขับค่อนข้างยาก อันนี้เขาเรียกว่าจัดทรงเปลี่ยนโชคเรียบร้อย
อืม
ก็ประมาณนี้ครับ
โอเคครับผม
อ่า โอเค
แต่ผมจะฝาก Facebook พี่เขาไว้ในช่องนะครับผมมีอะไรก็ทักเข้าไปถามได้นะครับผม
ก็จะมีการตกแต่งปรับเปลี่ยนรถไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ ลาท่านผู้ชมนะครับ
บ๊ายบายครับ ติดตามกันได้ใน Facebook นะครับผม